นี้ใจใจจะมาทำสปาเกตตี้นะคะ อย่างแรกรวนหมูให้สุกค่ะ ต่อมาผัดผักนะคะ ใส่น้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าใจใจทำจานเดียวค่ะ แต่น้อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเอาเส้นที่รวนไว้ใส่ไปนะคะ
ค่ะคนเลยค่ะ
ใส่ซอสและปรุงรสตามชอบใจนะคะ ใจใจจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ใจใจจะผัดสองจานนะคะ จานหนึ่งใส่ ซอสชีส จานอีกจานหนึ่งไม่ใส่ ซอสชีสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้ของเจใจค่ะ